พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
สวัสดีครับคุณฟ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
คุณฟ้า
ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ24ค่ะ
มีเรื่องอะไรคะ
โอเคค่ะคร่าวๆนะคะคือ
ค่ะ
ฟ้าจะว่างแค่วันเสาร์อาทิตย์ส่วนแฟนฟ้าค่ะเขาจะทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อยากหาตรงกลางให้มันแบบแมทชกันนะคะ
เขาก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้วหนู
ทำเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ
อ๋อหนูทำเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
มันก็เลยว่างไม่ตรงกัน
แล้วเราก็ทำทั้งวันถึงกี่โมง
ใช่ค่ะ
เออตอนเย็นไม่ว่างเหรอ
อะคะ เออ
ตอนเย็นก็ว่างค่ะแต่คือแบบว่าบางทีเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเขาก็อยากจะอยู่กับเราอะค่ะคือเสาร์อาทิตย์อะหนูแบบยุ่งทั้งวันเลยหนูเปิดร้านอาหารนะคะมันก็จะแบบไม่มีเวลาบางทีแบบแชทยังไม่ตอบเลยค่ะทั้งวัน
ให้เขามาเสิร์ฟดีกว่า
เออ
อืมเขามาช่วยเขาก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะแบบเขาก็ได้หยุดแค่เสาร์อาทิตย์เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> พี่ชอบ
อืม
แล้วไม่มีที่
อ่ะไม่เสิร์ฟก็ได้มานั่งเป็นนางกวัก
แล้ว <laughs> แล้ววันหยุดไอ้นี่ของเขาล่ะวันหยุดนักขัตฤกษ์วันอะไรของเขาไม่มีหรือ
วันหยุดนะคะแต่เลิกคือก็เป็นวันแบบที่ร้านหนูขายดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะพี่
คือทุกวันหยุดจะเป็นวันได้เงินของ
แล้วแบบ
เดี๋ยวนะ
ฟ้า
แล้วฟ้าทำอะไรทำหน้าที่อะไรในร้านอาหาร
เป็นเจ้าของร้านเลยค่ะมันก็ต้องคอยดูอ่ะ
กี่ปีแล้วคะกิจการของหนู
กิจการเพิ่งเปิดได้ปีนึงค่ะแต่คบกับแฟนได้3 ปีอะค่ะ
อ่าฮะ
อ๋อมันก็ยังไงนี่นะ
เพราะฉะนั้น 2 ปีก่อนหน้านี้ไม่มีปัญหานี้
ใช่ ก็ไม่มีปัญหาค่ะหนูรู้สึกว่า2 ปีก่อนหน้าเนี้ยให้เวลาเขาเต็มที่มากๆคือทำกับข้าวให้กินเจอกันตอนเย็นเสาร์อาทิตย์ก็โอเคแหละมีเวลาให้เขาบ้างแต่ก็ไม่ได้แบบว่าเยอะเหมือนแต่ก่อนแต่ก็ยังมีเวลามากกว่าตอนนี้อะค่ะ
อ่ะแต่ว่าร้านอาหารหนูก็มีเวลาปิดนี่ใช่ไหมล่ะ
ใช่หนูปิดตั้ง3 ทุ่มหนูกลับมาแฟนหนูก็หลับแล้ว
อ๋อแล้วก็อยู่ด้วยกันด้วยเนาะใช่ไหมก็อยู่ด้วยกันแล้ว
ก็อยู่ด้วยกันแต่ว่าก็แบบไปไปมามาหนูแอบพ่อมาอยู่กับเขา
อ๋อโอเคเหมือนสายแล้วค่ะ
อืมอืมอืม
อืมแล้วณตอนนี้เรารู้สึกเองว่าแบบเรามีเวลาให้เขาน้อยจังหรือมัน
เออ
ใช่ค่ะ
กำลังเริ่มเป็นปัญหาแล้ว
มันก็เริ่มเป็นช่วงหลังๆเนี้ยค่ะคือเหมือนเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยบางทีเขาอยากจะไปเดินตลาดตอน6 โมงซึ่งแบบ6 โมงเป็นเวลาที่ลูกค้าหนูเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอหนูไปช้าหนูไปหาเขาประมาณ2
นึกออก
ทุ่มเขาก็บอกว่าตลาดมันปิดแล้วไม่ไปแล้วไม่กินข้าวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูถามว่าเอ้าเป็นอะไรหรือเปล่าเขาก็บอกไม่เป็นแต่เขาเป็นค่ะ
เอา
เออ
ก็งอนแหละ
อยากรู้ว่าจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงดี
โอเคคุณฟ้าถามว่าทำยังไงดีให้มันอยู่ตรงกลาง
อืม
ค่ะ
ถามใครก่อนคะคุณฟ้า
ถามพี่เติ้ลพี่อัดแล้วก็พี่ออยก็ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ทำไงให้มันอยู่ตรงกลางก็ต้องถอยกันคนละ ก้าวหนึ่งอะ หมายถึงว่าก็ต้องพยายามหาเวลา มาแมทช์กันให้ได้เพราะตอนนี้มันเวลามันค่อนข้างจะไม่ตรงกันถูกไหม
ค่ะ
ซึ่งสำหรับพี่นะอย่างเช่นเขาก็ต้องใช้วันลาเพื่อที่จะมีวันหยุดในช่วงวันทำงานที่คุณฟ้าไปเที่ยวกับเขาได้ตัวคุณฟ้าเองก็ต้องยอมถอยจากการดูร้านแบบเต็ม24ชั่วโมงอ่ะเหมือนต้องลาบ้างอ่ะเพราะคุณฟ้าบอกมีลูกน้องนี่ใช่ปะ
ใช่
เออก็ต้องอ่ะไม่งั้นถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยมันก็ไม่มีทางมาเจอกันได้อ่ะ
ใช่
เออหรือคุณฟ้าบอกว่าเธอลาออกไปมาเปิดร้านมาอยู่กับฉัน ก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
พี่ว่าก็ต้องหาเวลาซึ่งถ้าดูจากตรงเนี้ยทั้งคู่ก็ต้องเบรกจากสิ่งที่ตัวเองทำเพื่อเอาเวลาไปเที่ยวกันไปอะไรกันไปมีทริปไปอะไรด้วยกันน่ะซึ่งคุณฟ้าทำได้ไหมอะถ้าจะต้องให้แบบไม่ดูร้านวันหนึ่งสองวันไปเที่ยว
ค่ะ ได้ค่ะแต่หนูแค่รู้สึกว่าแต่ก่อนหนูเคยให้เขามากกว่านี้แล้วตอนนี้หนูให้เขาน้อยไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เฉย
ต้องถามเขาสิเนาะ
อุ้ย แต่ว่ามันเป็น condition ที่เขาก็รู้นี่ว่าคุณฟ้าจะเปิดร้านอ่ะ
อืม
ๆใช่เขาก็เข้าใจอยู่บ้าง
ซึ่ง เออ เพราะว่าถ้าคนที่เขารักกันแล้วเขาเข้าใจพี่ว่ามันก็เข้าใจนะมันก็ต้องหาวิธีช่วยกันนะถ้าเราบอกกันคุยกันเออให้ต่างฝ่ายต่างเห็นว่าเราได้ใส่ใจนะเราได้รู้
อืม
อืม
ค่ะ
นะว่าเราทำงานนะแต่เรารู้นะว่าเออเขาอีกคนนึงเขาก็เราไม่ทิ้งขว้างเขาอะพี่ว่ามันทำได้เรื่องแบบนี้
ค่ะ
ไม่น่ามีปัญหา
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะเอาคนต่อไป
อืม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับพี่ว่าก็บอกให้เขารู้ว่าเขายังเป็น priority ของชีวิตเราอยู่แต่ว่าบางครั้งการจัดลำดับ priority มันอาจจะไม่ได้แปลว่ามันวัดกันที่ปริมาณของเวลาเสมอไปก็ได้แต่มันอาจจะอยู่ที่คุณภาพของเวลาที่เราใช้ด้วยกันหรือวิธีในการสื่อสารเราอาจจะมีวันทั้งวันอยู่กับเขาแต่ต่างคนต่างอยู่กับมือถืออยู่ด้วยกันแต่ว่าฉันคุยแต่งานฉันโทรศัพท์หรือฉันนั่งซูมทั้งวันผมคิดว่ามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่เวลาที่เราอยู่ด้วยกันแต่อยู่ที่ว่าเราอยู่ด้วยกันยังไงมากกว่า อยู่ไกลก็ยังรู้สึกว่ามันอยู่ใกล้ก็ได้ถ้าหากว่ามันสื่อสารถึง
Quality
ค่ะ
เหมือนกับคนที่เขามีรักระยะไกลแต่ว่า ทุกมันมีเงื่อนไขไปหมดแต่พี่ไม่มองว่ามันเป็นปัญหา
ค่ะ
เช่นกันนะตอนนี้เท่าที่เมื่อสักครู่ฟังแวบๆพี่ก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้เป็นปัญหานะแต่คุณฟ้ารู้สึกว่าเมื่อก่อนฉันเคยให้มากกว่านี้
ใช่
อ่ะซึ่งนั่นคือเมื่อก่อนอีกอันนึงคือแต่มันจะเป็นปัญหาถ้าเขารู้สึกด้วยว่าเมื่อก่อนฉันเคยได้มากกว่านี้แต่ณตอนนี้ยังนะใช่ไหมเขายังไม่ได้พูดอะไรเขายังไม่รู้สึกอะไร
ค่ะ
ผมคิดว่ามันเป็นช่วงของการสร้างตัว
ค่ะ
ด้วยกันไปสู่อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมอ่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้แปลว่าใน7วันเราจะต้องหาวันลาเสมอเพื่อที่จะมาอยู่ด้วยกันพี่อ่านว่ามันก็อาจจะมากไปแต่ว่า ถ้างั้นคืนนี้เธอนอนเร็วเพราะว่าพรุ่งนี้เธอจะต้องนอนดึกเธอรู้ใช่ไหมเพราะพรุ่งนี้ตอนกลางคืนเราจะไปดูหนังรอบดึกด้วยกันมันคือแค่นั้นหรือมันมีคนที่มีเจ้าของร้านนะเป็นเจ้าของร้านอาหารร้อยเป็นร้อยสาขาแต่เขาไม่ต้องอยู่ที่ร้านก็ได้
ค่ะ
พี่ไม่ได้แต่รู้ว่ามันคือปีแรกแต่หมายความว่า
ค่ะ
เราก็แค่บริหารจัดการได้เท่านั้นเองเขามาอยู่กับเราที่ร้านในบางส่วนเธอมาช่วยเก็บเงินหน่อยสิเธอมาช่วยมองไปแค่มองไปไกลๆเห็นเธอเขาอุ่นใจอย่างเงี้ย
ค่ะ
และเดี๋ยวพอจบร้านปุ๊บพอลูกค้าเข้ามาฉันจัดการตรงนี้เสร็จเนี่ยวันนี้ร้าน จริงๆร้านปิด 3 ทุ่มแต่ตอนทุ่มหนึ่งเราจะออกจากร้านไปด้วยกันเธอมาอยู่ที่นี่เลยแล้วหรือเธอมารับฉันทุ่มหนึ่งมานั่งรอเลยนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูหนังกันหรือเราจะไปกินข้าวร้านนี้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 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานก็ได้
ค่ะ
กินข้าวเพื่อที่เดี๋ยวเราจะได้ลองมาคิดเมนูใหม่ด้วยกันเธอว่าเป็นยังไงเธอมาดูหน่อยดีว่าเราควรขยายหรือยังหรือทำยังไงจะทำให้มันนั่งสบายกว่านี้หรือควรขึ้นราคาไหมควร ให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของอะไรก็ได้ในทั้งหมดเหล่านี้พี่ว่ามันเป็นการใช้เวลาด้วยกันนะซึ่งมันเป็นการใช้เวลาที่เติบโตนะมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องใช้เวลาเหมือนกับตอน3ปีที่แล้วสักหน่อยซึ่ง3ปีที่แล้วเราอาจจะแบบนั่งมองตากันไปมองตากันมาเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ณตอนนี้มันอยู่ข้างๆกันแล้วเดินไปข้างหน้าในรูปแบบอื่นๆด้วยกันก็ได้
ค่ะ
พี่รู้สึกว่าแค่นั้นเองนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
นะ
พี่อ้อยค่ะ
ค่ะเพราะว่าคนเราก็มี24ชั่วโมงเท่ากันทุกคนน่ะไม่มีใครมีมากหรือน้อยกว่านี้แต่พี่เป็นคนที่เชื่อเสมอว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่ใจสิ่งไหนเราจะมีเวลาให้กับสิ่งนั้นเสมอนะคะคือเวลาที่น้องรู้สึกว่าหนูให้เวลาเขาน้อยจังเลยอะแต่หนูก็ยังตั้งหน้าตั้งตาขายของเพราะมันขายดีอะค่ะพี่อย่างเงี้ยพี่ก็จะรู้สึกว่ามันเป็นแค่ความรู้สึกผิดแต่หนูไม่ได้คิดทำอะไรต่อก็รู้สึกผิดอยู่พี่อะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ก็จะเอาเงิน
แต่ก็จะเอาเงินอะมันจะเป็นเอาเงินอะคือด้วยความที่พี่เรียกว่าไม่รู้เหมือนกันแล้วหนูก็มีโอกาสในการได้อยู่ด้วยกันมันไม่คือหนูก็ยังมีบางวันที่หนูก็แอบพ่อมาอยู่กับเขาหรืออะไรก็ตามทีอะ พี่ว่าในเวลานั้นมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นเวลาที่มันจะไม่โอเคซะที่ไหนอะหรือ
ค่ะ
โอเค นอนหลับอยู่แป๊บนึงขอนอนเกาะหน่อยนะตอนนี้ถ้าไม่นอนเกาะแล้วฉันนอนไม่หลับอะหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นโมเมนต์ร่วมกันนะคะพี่ว่ามันไม่ได้มีการนั่งวัดหรอกว่าตั้งนาฬิกาเลยจ้ะกริ๊งตั้งแต่นี้เป็นต้นไปฉันจะได้อยู่กับเธอที่สุดแล้วการบริหารจัดการเหล่านั้นมันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นความพยายามพี่ว่าการไม่มีเวลาให้ไม่สำคัญเท่ามีเจตนาจะให้เวลาหรือเปล่ามีตั้งเยอะแยะหนูทำร้านอาหารแป๊บนึงเธอมาชิมหน่อยดิถ้าเธอคิดว่ามันไม่อร่อยฉันจะไม่ทำเมนูนี้เด็ดขาดการให้ซีนให้ความสำคัญ
ปรากฏเขาพูดว่าไม่อร่อย
ไม่อร่อยปั๊บเปลี่ยนเมนูนี้ไม่อร่อยเหรอโอเคได้เนี่ยถ้าไม่ได้เธอมากินนะแย่เลยอ่ะฉันต้องทำอะไรเรากำลังทำสิ่งนี้ร่วมกัน
ค่ะ
เรากำลังแชร์สิ่งเหล่านี้ด้วยกันพี่เป็นคนที่มีความเชื่ออย่างหนึ่งเสมอค่ะคือถ้าหัวเราะด้วยกันน่ะเสียงหัวเราะมันจะดังขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าร้องไห้ด้วยกันเสียงสะอื้นจะเบาลงเรื่อยๆอ่ะพี่รู้สึกว่าความด้วยกันนี่แหละ มันคือการใช้เวลาบางทีมันไม่จำเป็นเสมอไปว่าใช้เวลาต้องดูหนังเสมอนะไปดูหนังแบบง่อยมากเลยสงสารเสียเวลาจังเลย รู้อย่างนี้นะเราไปเดินเล่นเยาวราชกินของกินดีกว่าแต่อย่างน้อยมันก็ยังด้วยกันน่ะเพื่อว่าตรงนั้นมากกว่า
ค่ะ
มันคือการบริหารจัดการเวลาค่ะมันไม่จำเป็นต้อง ฉันจะมีเวลาให้แฟนเยอะแน่เลยถ้าฉันตกงานเดี๋ยวก็ทรมานอีกแบบเครียดอีกจะหาเงินยังไงแต่วันนี้โหร้านน้องประสบความสำเร็จน้องรู้ไหมว่าวันนี้มีร้านที่ต้องปิดตัวไปเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้มันเป็นความโชคดีและเป็นความเฮงอันนึงและความสามารถของน้องอันนึงที่น้องสามารถดึงผู้คนให้เข้ามาร้านน้องได้เยอะแยะมากมายแต่มันไม่ใช่ข้ออ้างที่มากพอที่ทำให้เธอก็รู้นี่นะว่าร้านฉันคนเยอะก็เลยมีเวลาให้น้อยลงไม่เกี่ยวค่ะอย่าเรียกร้องความเข้าใจ ถ้าเรายังไม่ใส่ใจเขามากพอ
อืม
และพี่อ้อยมั่นใจว่าวันนี้อุปกรณ์การสื่อสารอยู่ข้างตัวน้องจะตายไม่มีที่ไหนไกลเกินกว่าจะคิดถึงค่ะเก็บเงินอยู่ดีๆก็
ค่ะ
คิดถึงจังเลยอยากให้มาช่วยกันเก็บตังค์ตรงนี้จังเลย
อืมแต่เดี๋ยวนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาเราแค่คิดไปเองก่อนใช่ไหม
ก็มีแบบบางที
งุงงิงแล้ว
จูจีจูจีละ
ดึกเกินเขาก็เหมือนแบบทำไมดึกจังเขานอนและอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งงงิง คือพี่เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วน้องรู้สึกตัวไปก่อนเป็นเรื่องดี
ค่ะ
ดีกว่าที่น้องไม่เคยรู้ตัวเลยแต่อีกฝ่ายหนึ่งรู้ตัวไปมากแล้วและรู้สึกไปมากแล้วแต่อาการงุ้งงิ้งของเขายังเป็นอาการหนึ่งนะที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่าเอ้ยเราก็ยังมีความสำคัญอยู่ไม่รู้นะพี่มีความรู้สึกว่าเรามักจะงี่เง่ากับคนที่เราให้ความสำคัญ
ค่ะ
ถ้าเกิดเขารู้สึกว่าชินๆอะอยากไปทำไปขายเลยไปขายเลย เอาวันเพิ่มไหมจะไปขายต่อเลยนะตอนกลางคืนนี้เปิดร้านต่อได้เลยนะอย่างเงี้ยจะเริ่มรู้สึกว่าทำไมดูไม่เห็นอยากเจอฉันเลยเพราะฉะนั้นในข้อดีข้อนี้คือ
ค่ะ
เรายังเป็นความต้องการของเขาอยู่อะไรเงี้ยค่ะแค่พอเรารู้ตัวไวบริหารจัดการค่ะน้องคะน้องเป็นเจ้าของร้านการบริหารจัดการคือเรื่องสำคัญปิดร้าน 3 ทุ่ม 1 ทุ่มแวบไปหาแฟนชวนแฟนมานั่งกินข้าวเธอปิดร้านด้วยกันสักนิดนึงนะเธอช่วยกันหน่อยอ๋อตำแหน่งกำลังใจเจ้าของร้านค่ะใดๆเหล่านี้คือการบริหารจัดการค่ะ
แล้วมันคือวิธีการพูดเนาะวิธีการรับมือเออใช่และเขาก็ควรจะต้องแบบพยายามมาด้วยเช่นกันไม่ใช่เราพยายามอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเพื่อมันก็ต่างคนต่างช่วยกันได้เด้
ใช่ค่ะคือการสื่อสารเนี่ยน้อง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่มันก็มีประโยคนึงนะอันนี้พี่อ้อยพูดแล้วก็เขียนในหนังสือด้วยเพราะว่าพี่อ้อยใช้เตือนตัวเองเสมออย่ามัวแต่มองข้างหน้าจนลืมมองคนข้างๆอ่ะ
อืม
วันหนึ่งความสำเร็จจะอ้างว้างถ้าไม่มีคนข้างๆฉลองด้วย
นั่นไง
หนูจะขายดีขนาดไหนก็ตามที วันนี้เราอยากหันไปแล้วบอกว่าเธอเห็นป้าร้านฉันขายดีจังเลยอ่ะแต่ถ้าวันหนึ่งขายดีขายดีนั่งเก็บร้านฉลองอยู่คนเดียว มันเป็นความสำเร็จที่อ้างว้างมากค่ะน้องค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
นะ
อ่ะ นะค
ค่ะ
บริหารจัดการค่ะลูก
ะ คุณฟ้า
ขอบคุณมากค่
จ้ะ
ค่
ได้เลยขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะ
คุยกันได้ทุกรุ่น คุยกันได้ทุกเรื่อง แล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ